สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีโอกาสมาเลี้ยงงัวยามมื้อแลงครับ โอ้ หลังจากที่ เล็ง ไฮ่เล็งนาอยู่ หลายมื้อครับมืดตึ๊ดตื้อมื้อนี้ก็ พอเบาแหน่ก็ได้ มาเลี้ยงงัวยามมื้อแลงปล่อยงัว มาเบิ่งกัน ปกติก็ปล่อยแหละครับผมปกติก็ปล่อยแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมา มาเล่นมาหัว มา ยืนมาส้ม มาเบิ่งงัวกินหญ้าแล้วก็แงกๆคลายเครียดครับงัวก็กินของมันไปเฮาก็เบิ่งก็ มีสีสัน ของสดใส อารมณ์ดี เออ <laughs> ปกติปล่อยแต่ว่ามีแม่หนึ่งอยู่พู้นมันดื้อเนาะมันดื้อก็ต้องคาเสือกแล้วก็มัดแน่ครับมื้อนี้ก็เลยปล่อยให้มันย่างแน่ คือเก่าแหละครับฮั้วก็ฮั้วไฟฟ้าครับ แต่ว่าแม่นั่นนี่นั่นมันย่างไปพุ่น มันจอบสิโดดเด้ครับเนี่ย <laughs> มันโดดข้ามฮั้วไฟฟ้าข้ามฮอด ฮั้วลวด ก็ประมาณว่า สิบ่แล้วนะสิได้เพิ่มอีกใส่สามเส้นบ่อยู่ ต้องใส่สี่เส้นครับแล้วอีกขาหนึ่งต้องมาต้องมาใส่ฮั้ว เพราะนี่แม่นี่เก่งหลาย เลี้ยวๆท่านบ่เป็นหยังเด้น่ะเลี้ยวเบิ่งหา หาทางเด้ หาทางคันเฮาบ่อยู่ใกล้นี่โดดแล้วน่ะโดดข้าม โดดข้ามฮั้วไฟฟ้าเด้ ฮู้ว่าฮั้วไฟฟ้านี่มีไฟว่าเถาะ โดดข้ามไว้พุ่นล่ะเก่งขนาดนี้นี่ มื้ออื่นนี่ใส่เข้าเพราะว่ามื้อนี้เป็นเมา ใส่เมาเพิ่นจักดื้อครับ งัวนี่คันบ่ใส่เข้านี่ดื้อหลาย มันบ่แม่นงัวอั่นลาดเอ้ยมันบ่แม่นงัวพันธุ์เนาะ ถ้าเป็นงัวพันธุ์นี่มันสิ เชื่องมันก็สิบ่ค่อยดื้อแต่ว่างัวบ้านนี่ว้าว สุดยอดเลย คันใส่ดังนี่มันสิดึงอยู่ ตอบเพิ่นว่า ใส่เมาก็ดึงอยู่อยู่แต่มันหักดึงยาก <laughs> คันใส่เข้านี่ดึงเข้าเดียวครับนี่ นี่แม่นี่ใบบัวใบบัวก็ไม่มีลูกแล้วมีลูกสี่เดือนแล้วนี่ ก็อันนี้ก็บ่ลวงครับก็ปล่อยเบิดมื้อก็บ่ไปไส นี่เด้เป็นสิ ลักษณะของความลวง ลากเสือกมาแล้วก็มาของเด้ ของสิอยู่ง่ายๆเด้ แต่ว่าคันมัดแท้ๆบ่อยู่เด้ เพิ่น มาเบิ่งของของของกับของปมหน่อยๆนี่ ในงัวฝูงหนึ่งมันก็จะมีดื้ออยู่หนึ่งที่กับ มัดครับใช้เสือกมัด แก้ง่ายๆวิธีแก้ไขง่ายๆคือมัด มัดเพิ่นแล้วก็ ย้ายมื้อหนึ่งสองเที่ยย้ายตอนเที่ยง กินน้ำแล้วก็เข้าห่มแล้วก็ ยามมื้อแลงสิถ้ามีเวลาก็มา ปล่อยเลี้ยงนำหมู่ ตอนนี้งัวน้อยเฮาก็เริ่มใหญ่แล้วเด้สี่เดือน ในน้องกุมภาเนี่ยออกเดือนกุมภากะ กุมภามีนาเมษา นี่สี่เดือน กุมภาลูกแม่นั่นแหละ อันนี้บักบาดบาดนี่หกเดือน บักบาดลูกแม่บัวขาวอันนี้น้องปุ้ย น้องปุ้ยตัวเมีย ก็ใหญ่แล้วห้าเดือนเท่ากัน บักบาดได้เกิดก่อนหมู่นี่น้องปุ้ยนั่น หน้าตาดีสวยงาม ก็มาขี่มาย่างเล่นครับ เอาบรรยากาศเจ้าน้อยก็จะไปหารถไถได้ป่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็ไปหารถไถอีก อันนี้มีกัญชา กัญชาครับเป็นงัวน้อยที่อยู่นี่ตั้งแต่เลี้ยงใหม่ๆอายุสองปีแล้วก็เลยเอาไว้เป็นจ่าฝูง เอาไว้คุมฝูงครับ เอาเอาย่างเลยผุนย่างละย่างละรัดก่อนรัดก่อนมัดก่อน ที่หลักขันว่าวัดเพื่อนนั่น เอาสำเร็จก่อนพี่น้องมัดงัวก่อน <laughs>